เย้
วันนี้เราจะมาดู behind the scene นะคะเป็นเบื้องหลังของ
ใช่ค่ะ
Show Me Love the Series
ใช่แล้วค่ะ
อันนี้คือเราจะแบ่งเป็นดูเป็น 1 2 ก็คือเบื้องหลังของ EP 1 กับ EP
EP 2
แต่เดี๋ยวเราไปดูเลยเนาะแล้วค่อยเมาท์มอย
ค่ะ ไปกันเลยค่ะ
ก่อนไปอย่าลืม
เออใช่เห็นไหมลืมทุกทีเลย ห้ามลืมค่ะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งข้างๆให้พวกเราด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ คอมเมนต์พูดคุยนะคะ แบบถือเป็นกำลังใจให้พวกเราเนาะ
ใช่ค่ะ
ไปดูกันเลยจ้า
ไปเลย ปั่นในกองถ่าย
จุดยากก็คือมันเช้าตาเราเนี่ย มันก็จะค่อนข้างที่จะแบบมันบาไปอะไรเงี้ย มันก็ตื่น
ตื่นเช้า
โอ้
โอ้
ชีวิต
เออ
เล่นหรอไม่ได้รถ
อะไรนะ
อะไรอ่ะ
อันนี้คืออะไร
ซีนแรกก็เอากูแล้วล่ะเนี่ย
อะไรอะ
นี่หนูอะอะไรหลุดมาปะ
อะไรหลุดตรงว่า
แล้วหลุดมาใหญ่มากอะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออิงฟ้าวราหะนะคะ รับบทเป็นมีนาค่ะ
สวัสดีค่ะชาล็อตออสตินค่ะรับบทเป็นเชอรีนค่ะ
อิงฟ้าใส่แว่นแบบนี้แล้วเข้านะ เนาะ
ตัวละครมีนานะคะ ก็จะมีความเป็นแบบ fighter สูงมากๆ ด้วยความที่เหมือนมีการสูญเสียในเรื่องของครอบครัวก็คือคุณพ่อไปอะไรเงี้ย ก็เลยต้องเหมือนดูแลคุณแม่แล้วก็น้องชาย ก็จะมีความเป็นผู้ใหญ่ ความแข็งเป็นผู้หญิงที่ถือว่าแบบแข็งแรงคนหนึ่งเลย strong มากๆอะไรเงี้ยค่ะ
ก็เพราะแกนั่นแหละมีนา ฉันรู้นะ ว่าแกจะย้ายไปอยู่กับป้าแกที่กรุงเทพ
วันนี้ก็สนุกมาก ๆ เลยเป็นวันแรกที่เราได้ถ่ายกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวของมีนา มีคุณแม่อย่างเงี้ยแล้วก็มีน้องชายสุดที่รักนะคะ ซึ่งเราก็รู้สึกว่าแบบมันยิ่งทำให้เราเข้าใจตัวละครของมีนามากขึ้น ในเรื่องของความแบบความรักครอบครัวของเขาว่าแบบว่าทำไมเขาถึงมีแรงผลักดันในการที่จะแบบทำให้ครอบครัวการเป็นอยู่ของครอบครัวดีขึ้นอะไรเงี้ยมันก็ยิ่งทำให้เรารักตัวละครตัวนี้มากขึ้นไปอีกค่ะ
พี่ชีวินนะครับเขาเป็นคนละเอียดมากครับแล้วก็บอกรายละเอียดชัดเจนครับแล้วก็อยากได้อะไรเขาก็จะพูดแล้วก็คอยบีฟอะไรทุกอย่างละเอียดทุกอย่างเลยครับผมพี่เขาเก่งมากครับ
นี่ตอนไหนวะ
เออหนูกำลังจะถามพี่แก้มหนูรอพี่แก้มพูดเนี่ยหนูกำลังจะถาม
จริง ๆ ก็เป็นคนที่ขับมอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ยได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ แต่ด้วยความที่พอรถมันเป็นรถแบบรถค่อนข้างที่จะใหญ่อะไรเงี้ย ก็เลยอาจจะต้องมีทีมงานช่วยจับเพื่อความ safe นิดนึง
แต่นี่ EP 1นะ
บางส่วน
เราอาจจะลืมมั้ง
ไม่มี ไม่มี
จริงไหม
โดนตัดไปหรือเปล่า
ในฉากที่เอามาฉายให้ทุกคนได้ดูนั้นเป็นตอนที่เหมือนแบบพิธีตอนกำลังเชิญเทพไหว้ครูอะไรอย่างเงี้ยหนึ่งในพิธีในการทำขวัญนาคภูมิใจ เพราะว่าสมัยนี้ก็อาจจะไม่รู้ว่าทำขวัญนาคคืออะไรใช่ไหมเพราะมันอยู่หนึ่งในผลงานของเราที่แฟนคลับของเราตอนนี้ก็มีแบบรุ่นเด็ก ๆ ก็มีแล้วเชื่อว่าซีรีส์เรื่องนี้ก็มีหลายวัยที่เข้ามาดูอะไรเงี้ยเขาก็จะได้รู้ว่าอ๋อทำขวัญนาคคืออะไรอย่างน้อยก็แบบเป็นอีกหนึ่งตัวตนอีก character ของเราก่อนที่จะเข้าวงการ
หรือว่าฉากมอเตอร์ไซค์นั้นโดนตัดจริง
เออ
โอ้โหอยากจะพูดเลยว่าไม่ยากเลยนะคะเพราะว่าไฮดี้รับบทไฮดี้ค่ะเราเป็นดาราสาวเราชื่อไฮดี้เลยในเรื่อง
หนูชอบ
จริต
หนูชอบเขาใช่
เล่นเป็นตัวเองดูธรรมชาติมากๆค่ะแล้วก็เป็นการรับอีกบทบาทหนึ่งของไฮดี้ด้วยนะคะก็ฝากทุกคนติดตามไฮดี้ในซีรีส์
เป็นไงล่ะ
นี่ถ้าฉันเปิดแมสยิงให้ดงไฮดี้ได้ให้ดาดอะไรนั่นตาย
เชอรีนเป็นผู้จัดการดาราสาวก็คือผู้จัดการของเดียนาที่เป็นดาราแล้วก็เหมือนในแก๊งเพื่อนเนี่ยก็คือจะประกวดนางงามด้วยกันซึ่งตัวเชอรีนเองเนี่ยจะมีความฝังใจตรงที่ว่าตอนเด็กๆประกวดอะไรก็คือไม่เคยได้เลยรู้สึกว่ามันคงไม่ใช่ทางเราอะไรเงี้ยแต่พอมีเพื่อนๆสองคนก็คือเดียนากับลลินคอยแบบคอยดึงคอยฉุดให้ไปด้วยกันลินก็ไปเหมือนไปทำตามความฝันอีกรอบหนึ่ง
ทุกคนต้องเหมือนแบบมุ่งไป มองตรงไปก่อนเดิน
นี่คือใคร
ชีวินพ่วงกับกำกับ
ไฮสาว
อ๋อ
แม่กิกี้ ก็พอมีกูต้องให้คิวอะไรอีกอะ
ไฮสาว
แม่กิกี้
เลิศมากค่ะ ก็ต้องยอมรับนะคะวันนี้เจอท่ายากไปเพราะในเรื่องต้องมีท่าโยคะด้วยในชีวิตมันเกี่ยวว่าแต่โยคะเลยวิ่งบนลานดิฉันยังไม่
แต่สู้พี่แก้มไม่ได้นะ พี่แก้มสามารถไปได้ยัน
วันนี้ก็เข้าฉากค่ะก็คือหว่านล้อมเหมือนเคยเป็นพี่เลี้ยงที่ชอบหว่านล้อมให้นางงามตัวเองเนี่ยลงประกวดทั้งที่นางงามบางทีก็มีปัญหาบ้างบางคนก็ว่างบางคนไม่ว่างแต่ทุกคนต้องลงประกวดเพราะว่าพี่เลี้ยงอยากได้มงค่ะ
ตอนที่เชอรีนเขาได้จับมือกับ อีกคนหนึ่งที่ว่าเป็นตอนดาวมหาลัยอะไรอย่างงี้ก็รู้สึกว่าแบบมันเป็นภาพ flashback ตรงที่ว่าเราเคยจับมือกับไฮดี้ตอนมิสแกรนด์ภูเก็ตเป็นการประกวดแบบครั้งแรกของเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็ได้รองหนึ่งก็คือเหมือนในซีรีส์เลยแล้วก็เราก็ร้องไห้ร้องหนักมากอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าในซีนนั้นมันทำให้เรารู้สึกว่าแบบ จริงๆแล้วคือเหตุการณ์ที่มันอยู่ในซีรีส์อ่ะบางทีมันแบบเป็นภาพฝังใจเราโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยแบบเราอาจจะไม่ได้ ณตอนนี้อาจจะไม่ได้คิดว่าเอ้ยเราเสียใจมากแต่พอมันได้กลับมาทำอีกรอบนึงมันเลยแบบเหมือนเป็นภาพซ้อนภาพอะไรเงี้ยทำให้เราแบบว่าเข้าใจว่าแบบณตอนนั้นตัวละครมันรู้สึกยังไงอะไรเงี้ย
Show me love เดี๋ยวสมมติว่าอะไรนะพี่
cut หนึ่ง take หนึ่งครับ
cut หนึ่ง take หนึ่ง
แน่นไปหน่อย
หรือเขาเปลี่ยนมาเป็นมอไซค์นี้เหรอ
เดี๋ยวมอไซค์นี้ก็มีด้วยเหรอ
หรือว่ามาแน่97
วินเปล่าซ้อนวินแล้ว
คนยืนอยู่ตรงนี้
มีนาเสียงเขินไปหน่อย
กินกาแฟเสียงเขิน
ด้วยความที่มันเป็นวันแรกที่เราถ่ายทำแล้วเป็นซีนแรกเลยอะไรเงี้ยเคมีต่างๆหรือว่ามุมกล้องหรือว่ามุมในการที่เราจะเดินมาคุยกันอะไรเงี้ยมันเหมือนมันยังไม่ลงตัวเลยวันที่2ที่เราถ่ายอ่ะกับวันแรกที่ถ่ายมุมมันก็ต่างกันด้วยเพราะตอนแรกเหมือนเราจะยืนคุยกันแค่ตรงหน้ารถเฉยๆก็กลายเป็นว่าเฮ้ยมุมที่ไปยืนคุยกันหน้าบ้านมันสวยกว่าอะไรเงี้ยมันดูธรรมชาติกว่า
เทคสองค่ะ โอ้ย เฮ้ยคุณขับรถอะไรของ
อ๋ออันนี้ไม่เอา
คิวแรกไม่เอา
เทคสามค่ะ
พังแล้ว
โยนมันเป็นอะไรปะ
ใช่ป่ะคือคิวแรกคือข้างรถใช่ไหมที่ถ่าย
เลขสี่แล้วอ่ะ
คุณต้องขอโทษหลายคนที่ต้องตกใจต้องเป็นฉันปะ แล้วนี่ไงขับรถอย่างนี้ลืมกระเป๋า
พอมันเป็นวันแรกเราก็ไม่รู้ว่าไอ้ความที่เป็นมีนาเนี่ยเวลามันโมโหมันโมโหเลเวลไหนถึงจะพอดีหรือว่าเชอรีน เหวี่ยงแล้วมันต้องเหวี่ยงเลเวลไหนหรือว่าความดื้อของสองคนนี้เวลามาเจอกันนะมันก็เลยเหมือนแบบถือว่าเป็นฉากที่ยากอยู่พอสมควร
ในชีวิตจริงเราก็ไม่เคยทะเลาะไม่เคยแบบใช้สายตาที่แบบดุอะไรอย่างงี้ด้วยก็เลยแบบว่าพอมาถึงวันแรกคิวแรกฉากแรกเจอทุกคนครั้งแรกให้มาทะเลาะเลยให้มาแบบเถียงกันเลยก็เลยแบบว่าเล่นไม่ออกพูดตรงก็คือแบบเล่นไปประมาณ 4-5 โอ้โหเล่นไปเยอะอะจนต้องแบบอ่ะงั้นยก <laughs> ค่อย reshoot
วันแรกเราก็เล่นกันเป็นธรรมชาติด้วยหินไม่ไหว
ก็พี่ชินบอกให้เล่นธรรมชาติเราก็ธรรมชาติไง
แข็งไม่ไหว
เอ้า
ก็คือคิวนายก
มันเป็นฉากที่เราต้องแบบปิดโมโหเขาโมโหมีนาต้องปิดประตูแบบแรงๆอะไรอย่างเงี้ยไอเราก็ใส่เต็มที่เราก็ดึงเต็มที่เลยแล้วก็หลุดไออะไรนะไอตัวประตู
ที่จับแบบ
ตายแล้ว
รถยี่ห้ออะไรอ่ะ
รู้อีกทีอ๋อรถพี่บอส
ไม่เกี่ยวนะ
ก็คือครั้งแรกมาถึงก็คือทำเรื่องเลยวันแรก
ปึ๊บรถก็ชนเราหลบพี่แกหลบปึ๊บโทรศัพท์ตก โทรศัพท์ตก
ประมาณนี้
แล้วคุณต้องการอะไรอีกอ่ะก็ขอโทษไปแล้วไง
ฉันต้องการคำขอโทษที่ขอโทษจริงๆไม่ใช่ขอโทษเพื่อปัดไป
ถ้าบอกว่าเหนื่อยฉันก็
ถ้าเหนื่อยอ่ะฉันก็เหนื่อยเหมือนกัน
จะเบียดเราอ่ะเราแบบ
ผมได้ยินเสียงรถอ่ะ
เนี่ยได้เลยเมื่อกี้รถใกล้เรามากนะเสียงรถดังมาก
แล้วนี่ยังไง ไปขับขี่ซื้อมาหรอ
เรื่องบทนี้
ไอ้ย่า
เวลาเล่นไม่ได้ เวลาไม่มีสมาธิจำบทไม่ได้อะไรก็จะหักคะแนนให้แบบว่า สมมติว่าวันนี้หัก1,000 คะแนนก็อยู่ต่อไปเลย1 ชั่วโมงหลังเลิกกองแต่จริงๆแล้วไม่จริงหรอกค่ะแค่แบบเป็นเขาเรียกว่าเป็นแบบบททดสอบเฉยๆอะไรเงี้ยให้เรามีสติให้มากขึ้นวันนั้นหนูโดนมาเป็นแสนบ้าหรือเป็นหมื่น
คุณจะขับรถชนฉันเนี่ยนะแล้วบอกว่าให้พูดดีๆเนี่ยนะ คุณเหนื่อยฉันก็เหนื่อยเหมือนกันปะ
ยังไม่พูดว่าเหนื่อย
เข้าตรงไหน
ไม่เหนื่อย
ไม่ไปอ่ะ
ไอ้ย่า
มันเหลืออีก sentence หนึ่งไม่ใช่หรอ
ไอ้ย่า
อย่างนี้ตอนแรกก็จบเลย เอา เอ้ย ยังไม่จบเลย ไปไหน เชอรีน
อะไร
ยังไม่จบเลย ไปไหน
ฉันอยู่เบื้องหลังฉันต้องแบบ ส่งเอ็นดู สองคนนี้
แรกซวยเลยว่าเรา ขอรับ
จริงๆพี่ชีเป็นคนที่ละเอียดอ่อนมากในไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบทหรือว่าสีหน้าหรือแม้แต่กระทั่งแบบแววตาที่เราต้องใช้มองนักแสดงคอยเตือนคอยสอนใน เขาเรียกว่าในอารมณ์แล้วก็ใน feeling ที่มันต้องเข้าฉากด้วยเพราะบางทีเราก็เหมือนยังไม่เข้าใจว่าเอ้ยฉากนี้เราต้องอารมณ์ประมาณไหนก็จะมีพี่ชีวินคอยแบบคอยพูดให้เราแบบว่าไปตาม flow ของอารมณ์ณตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับพี่ฟ้าก็ชอบความ ออลซอง จะมีแบบอาจจะด้วยความที่เหมือนแบบเราก็จะเป็นคนแบบค่อนข้างแข็งกระด้างนิดนึงแบบในมุมของความอ้อนหรือความอะไรเงี้ยก็ชอบความใส่ใจที่เขาอยากให้เหมือนแบบคนตกหลุมรักตัวละครมากขึ้นเราก็ได้ความรู้แล้วก็ได้ทักษะเรื่องของการแสดงมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็ทำงานก็คือมีความแบบใจดีด้วยอะไรเงี้ยแบบด้วยความที่เราทำงานกันทุกวันน่ะงานเยอะจริงๆอะไรเงี้ย feeling มันไม่ได้แล้วหน้ามันไม่ได้แล้วเขาก็จะแบบโอเควันนี้ก็เท่านี้ละกันเลิกกองอยากให้น้องไปพักอยากให้น้องนอนอะไรเงี้ยก็มีความรู้สึกว่าแบบเขาน่ารักมากๆใช่ อย่าลอยนะ ก็ฝากทุกคนติดตามนะคะ EP ต่อไปรับรองว่าจะได้รู้จักตัวละครมากขึ้นมากขึ้นแน่นอน นี่แค่ EP แรกแบบน้ำจิ้มน้ำจิ้มนะ รับรองว่ามันจะเข้มข้นมากขึ้นรวมถึงความแบบดราม่าโรแมนติก หรือว่า comedy ก็ตาม
ก็มาดูกันว่าแต่ละคนนะคะ นักแสดงเนี่ยจะมีปมอะไรบ้างที่ต้องคลี่คลายต้องแก้ไขนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยใน EP ต่อๆไปนะคะ กับ Show Me Love แค่อยากบอกรักค่ะ เอาไม่ได้ยินนะเดือนนี้แกไม่มีงานเลยว่ะ
พอมาดูเบื้องหลังแล้วมันตลกอะ ชอบหัวเราะ แล้วแดดสภาพเมืองไทยเดี๋ยวนี้ สภาพแดดเมืองไทยก็คือไม่อยากถ่ายข้างนอก
เย้ EP 2ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ EP ที่เราแหลกลานเลยนี่หว่า
ก็เริ่มเป็นคนข้างบ้านกันเต็มตัวละ เพราะว่าเรารู้แล้วว่าเราอยู่ข้างบ้านกันก็เป็นหลานป้าฉัดแต่ว่าป้าฉัดยังไม่ได้แนะนำให้รู้จักแต่ก็คือเห็นหน้าค่าตาแหละว่าอ๋อยายนี่ที่ฉันจะขับรถชนอะไรอย่างเงี้ย
โอ๊ย เอ้า คุณอีกแล้วเหรอ เปียกเลยเหรอ ไม่คิดว่าจะเปียกอ่ะ ขอโทษนะ
3 2 เฮ้ย ร้องไห้ทำไมอ่ะ
เราหัวเราะทำไมอ่ะ อีกแล้ว
ขอโทษขอโทษค่ะ
จริงๆแล้ว
ถ้ามันหลุดหัวเราะไปแล้วมันจะกลับมายาก
มันก็เลยทำให้ไอ้ความอยากรู้อยากเห็นนะมันมีมากขึ้นอะไรเงี้ยด้วยความที่จริงๆเชอรีนเขาก็อยู่ของเขาแหละปกติแต่มีนาเนี่ยมันจะมีความ อยากรู้อยากเห็นบางทีอยากรู้ แต่ก็จะพูดแบบแซมๆไปนิดนึงด้วยความที่เป็นเด็กมีความผงผางหน่อยๆอะไรเงี้ยแต่บางทีมันไปกระทบกระทั่ง หรือว่าไปขยี้ปมของเชอรีนเข้า มันก็เลยทำให้เกิดความรู้สึกที่ฉันอยากรู้จักคนนี้มากขึ้น เพื่อจะได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอบ้างอะไรเงี้ย
ต้องดูเบื้องหลังแล้วถึงจะไปดูซีรีส์รู้เรื่องแน่ว่า
จะหนีอะไรจะเอาเงินให้
มันเนอ หนูเนอเอง
จะหนีอะไร จะหนีอะไร
จะหนีเหรอ
1,000แล้วกัน เอาเฮ้ยเดี๋ยวกันดิคุณ จะหนีหรือไง
จะหนีอะไร จะไปเอาเงินให้ในบ้าน
เสียงเนอะ
จะหนีเหรอ
จะหนีออก
ไม่แต่ที่จริงก็เหนื่อยได้
ก็ได้ใช่
เพราะเขาแบบว่า feel แบบเด็กต่างจังหวัดอะไร
เป็นเอกลักษณ์เข้าไปเลย
อันนี้จริงจังแหละ
เออ
ไปมาแค่100เดียวอ่ะพี่150แพงไหมปะ
พอดีเลยหาแบงค์ร้อยไม่เจอ
ก็นั่นแหละจมูกบานไง มีนาก็คือจมูกบานไม่ไหว แต่ว่าจะมีความแบบนั่นแหละอย่างที่บอกคือมีความมีฟอร์มอยู่นิดๆก็คิดว่าเฮ้ยคนนี้น่ารักเนาะอะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่เจอกันตอนแรกมันไม่ค่อยประทับใจแล้วก็แบบเอ้ยทำไมเขาถึงมาช่วยเราวะอะไรเงี้ยก็น่ารักดีนะ ผู้หญิงอะเวลามันถูก protect ด้วยผู้ชายมันจะรู้สึกอุ้ยตัวเล็กอะไรเงี้ยแต่เนี้ยมันเป็นแบบผู้หญิงมา protect ผู้หญิงมันก็เลยมีความเหมือนแบบตัวเล็กเข้าไปอีกอะไรเงี้ยแต่ว่าขอบคุณนะ แต่ในซีนมันจะแบบ
ขอบใจอะไร
ใจนะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราก็ฟอร์มไงเราก็แบบอะไรจริงๆเราก็เขินแหละก็วิ่งไปกรี๊ดในบ้านอะไรเงี้ย
คือเรื่องมันเพลินไงเราโฟกัสวินมอเตอร์ไซค์ไงใช่ขยี้เนาะ
เขินจริง
เป็นนางงาม
ด้วยความที่เชอรีนอ่ะพอภายนอกเนี่ยหมายถึงว่าเวลาไปทำงานเขาจะ keep มาดแบบผู้จัดการดาราสาวเป็นคนเนี้ยบอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วเวลาเขาอยู่คนเดียวเขาอาจจะเป็นคนโก๊ะคนที่แบบอยากทำอะไรบ้าๆบอๆก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะบอกว่าซีนนั้นเป็นซีนที่เกือบอ้วกแตกด้วยนะเพราะว่าเผลอกลืนยาสีฟันแล้วอย่างเงี้ยแล้วแบบไม่กล้าทำอะไรเยอะก็เลยแบบกลืนๆให้มันจบๆไปแล้วก็ดื่มน้ำอะไรอย่างเงี้ย
ตายแล้วลูก
เราแบบลุ้นๆแบบเร็วๆสิอีบ้า อ่อนๆหน่อยไปแบบ
เยอะแบบอ่อน
ทำไมแค่นี้เลย
ภูมิกับอิน
อินเองแล้วจ้ะ
โอเคขอแค่นิดเดียว
มีซีนอีกซีนหนึ่งที่รู้สึกว่าน่ารักดีเหมือนซีรีส์เกาหลีออโตเคออโตซอที่ร่วมกับอยากได้
ออโตเคอันนี้
แต่อันนี้ไม่ได้
ไปก่อนนะ
เดี๋ยว
ชุดป้าฉัดชุดป้าฉัดมันจำได้
ไม่ใช่เดี่ยวค่ะคุณมีนาเชอรี่จังหวะออลซอค่ะ
ต้องเรียกคุณก็ได้
ใกล้เคียงกันนะพี่ฟ้าเสียงเขินอีกแล้ว
เสียงอีกแล้ว
ไม่ใช่กับคุณ
ขอคำนี้ครับ ขอคลิปโลนะ ไม่เป็นไรได้ยินพอดี มีนาเกือบโดนโกงแล้วต้องมีคำว่ามีนา ยืนอยู่แล้วยืนอยู่แล้ว
คลิปโลลูกคลิปโล ไม่ฟังเลย
ใช่
คลิปโล
อะไรอ่ะ
จมูกบาน
มันเขิน
จริงๆเชอรีนมันเป็นคนร้ายนิดนึงคือมันมีแผนในสมองอยู่ว่าแบบจะทำยังไงดีให้แบบเอาคนเนี้ยมาประกวดนางงามกับเราให้ได้
เอาหรอ ไม่เห็นความร้ายเลยนะนึกว่าแบบน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
เราเป็น
กระแสกระแสกระแส
เอ๊ะ กลัวเอ๊ะ
เหมือนแบบอ้อยๆอ่ะอยากให้เขามามากกว่า
ใช่ เลย
พี่นะ เอ้า ไปข้างนอกเหรอ จะไปหน้าปากซอย เดินไปเดินไป เดี๋ยวเดินไป
อะไรวะเนี่ย
ยังแบบนักแสดงใหม่กันอยู่ไง
เออเข้าใจนะนี่ไงพ็อป บอกหลงฟ้าบอกหลงฟ้า
แฟนคลับบอกว่าดอกไม้เกี่ยวกับอะไรนี่แหละ
ไปละกันอะไรอย่างงี้ทำเหมือนจะจีบแต่จริงๆก็มีแผนด้วยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคือซ่อนด้วยความอยากจะจีบแต่มีแผน
มันเป็นตอนนั้นเป็นซีนสุดท้ายไหมถ้าจำไม่ผิดแล้วคือแบบว่าดึกมาก4 ทุ่มแล้วอะไรอย่างเงี้ยยุงก็เยอะดอกไม้หลังรถอีกเดี๋ยวต้องแบบเลื่อนกล้องนู่นนี่นั่นเดี๋ยววิ่ง คือแบบกว่าจะได้ซีนก็ยากเหมือนกันนะ
พอแพ้ยุงด้วย
ง่วงแล้วด้วยตอนนั้นก็คือแบบตาเริ่มไม่ไหวแล้ว งั้น ฉันขอไลน์เธอไว้ได้ปะ
มันอิงมาจากชีวิตจริงไงตอนที่เพลงนี้ออกมาใหม่ๆอ่ะทักครับของพี่คัตโตะนะ
ลิปตา
ก็มีแบบว่าส่งเพลงเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วแฟนคลับก็ชอบแบบทักครับอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเหมือนแบบ
ความหมายมันน่ารักไงเพลงอ่ะ
เอามาอยู่ในซีรีส์มันก็เลยอ้าวนี่มันเป็นเพลงที่เราเคยเล่นกันอะไรเงี้ย
เข้าใจ
สำหรับหนู EP 2 เริ่มเข้มข้นมากขึ้น เริ่มเห็นความเป็นมีนามากขึ้นว่ามีนาเป็นใคร แล้วก็จุดเด่นของมีนาคืออะไร แล้วก็อาจจะเริ่มเห็นปมของเชอรีนมากขึ้น ลุคที่ EP แรกทุกคนจะเห็นถึงความมั่นใจใช่ไหมว่าเป็นเหมือนแบบดาราสาวกับเพื่อนๆ EP เนี้ยจะเริ่มขยี้ปมของเชอรีนมากขึ้น ซึ่งคนขยี้ก็คือมีนา
เชอรีน
นั่นเอง
ก็คือรดน้ำต้นไม้อยู่ทำให้ร้องไห้ได้อะไรอย่างเงี้ยก็
แล้วหุ่นดีด้วยแหละใส่ออกมาเลยสวย
แต่ว่าก็เป็น EP อีก EP หนึ่ง EP หนึ่งที่รู้สึกว่าคนเริ่มจะเข้าใจแล้วก็เริ่มแบบ
ดูมีเนื้อมีหนัง
ดูติดตามต่อแล้วเพราะว่า
ถูกต้อง
คือไม่ได้ผอม
มันจะไปจบกันที่ตรงไหนมันจะรักกันได้ยังไงเด็กข้างบ้านที่ว่าเนี่ยคือมันจะมีมุมหรือว่าปมตรงไหนที่แบบทำให้ต้องใกล้ชิดกันมากกว่านี้ไหมทำให้ความสัมพันธ์มันขยับได้มากกว่านี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องรอติดตามค่ะ ยัง
หนูดีก็เป็นอีกคนที่หุ่นดีมากแก
เนาะ ดูดิ
อันนี้นมเป็นนมก้นเป็นก้นจริง
อันนี้เห็นชัดกว่า
แต่ฉากนี้สวยจริง จบแล้ว Behind the Scene EP
1 2
ก็เหมือนกับเราได้เข้าใจตัวละครเขามากขึ้นเหมือนกันนะ คือซีรีส์มันกระชับอะเนาะ คือแบบสั้นๆอะไรอย่างเงี้ย เอาจริงนะสิ่งที่เขาอธิบายคือเราไม่ได้นึกเลยว่าซีรีส์ต้องการจะสื่อแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่พอมาฟังก็ออกเหมือนเข้าใจมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยว่า อ๋อเขาพยายามจะสื่อแบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นแนะนำสำหรับคนที่ยังไม่ดูมาดู
เนาะ
behind the scene ก่อนดีกว่า
เนาะ
หนูว่านะ
ต่อไปเราดู
<laughs> คือต่อไปเราต้องมาดู behind the scene ก่อน
ใช่
เฮ้ยแต่เอาจริงๆนั้นว่ามาดู behind the scene ก่อน แล้วค่อยไปดูซีรีส์
พี่ว่าพี่ก็เข้าใจเพิ่ม
มันจะทำให้เข้าใจมากกว่าแบบพอตัวละครแสดงแล้วมันจะดูแบบเข้าใจมาก
เราก็เข้าใจอ่ะ
แล้วพอมาดูโอ้พุ่มกับเป็นชีวินนี่ก็แอบช็อกเหมือนกันนะเนี่ย ไม่แต่ว่า production เขาการถ่ายทำอะไรทุกอย่างก็ดีอยู่แล้วแหละ แต่มันอาจจะเรื่องเวลาการแบบจัดการอะไรหลายๆอย่างอะเนาะแต่คือก็ถือว่าโอเคนะ
พี่เห็นผู้กำกับตามติดแบบ
เบื้องหลังอะแต่คือชีวินอะเขาทำซีรีส์มาดีมากทุกคนสำหรับใครที่ไม่เคยดูวายชายชายนะลองไปดูได้ คือผลงานดีจริง ๆ จริงๆ คือแบบว่ามันไม่เกี่ยวว่าเอาเรื่องของตัวน้องมาทำเป็นซีรีส์เลยจะไม่เหมือนนิยาย อันนี้ขอให้ความรู้นะ ต่อให้เอานิยายมา แต่ถ้าจะทำเป็นซีรีส์คุณก็ต้องปรับบท ไม่ใช่ว่าคุณเปิดนิยายมา แล้วทำตามนิยายเลย คือเขาก็ต้องมาเขียน จะเอานิยายนั้นอะมาเขียนเป็นตัวบทเหมือนกันอยู่ดี ซึ่งการที่เอาชีวิตของนักแสดงมาทำเขาก็ต้องเอามาเขียนอยู่ดี
เหมือนกัน
feel เหมือนสารคดีอ่ะทุกคนคือก็เหมือนเอาเรื่องราวชีวิตมาเรียงใหม่อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นมันไม่เกี่ยวว่าเอาซีรีส์หรือ original มาทำอะไรอย่างเงี้ย แต่หนูว่าน่าจะมีปัญหาเรื่องเวลาจริงๆนั่นแหละเรื่องการถ่ายทำเรื่องหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้ที่เราถ่ายเนี่ยคือเราดู EP 4 ไปแล้ว ซึ่งก็แบบว้าวเนาะ
ว้าวแล้ว
ว้าวมากคือแบบว่าดูแบบพลิกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมาดูเบื้องหลัง EP 1 2 ก็รู้สึกว่า ก็เหมือนกับเข้าใจ มันเหมือนกับมันต้องดูควบคู่อ่ะ เข้าใจ feel ไหม
เข้าใจค่ะเราไม่สามารถเข้าใจโดยอัตโนมัติได้
ถูก อันนี้เรื่องจริง คือมันก็ต้องควบคู่กันไปอะไรเงี้ยนั่นแหละมันก็จะประมาณนี้เนาะคือแบบว่าเราก็ดูควบคู่กันไป
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะก็ถือว่าแบบว่าได้รู้อะไรมากขึ้นเนาะเบื้องลงเบื้องหลังนะคะทุกคน แต่ จบคลิปนี้ดีกว่าคลิปต่อไปก็จะเป็น behind the scene เราจะรวบเป็น2ตอนเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็เป็น
3
4นะคะทุกคนก็ฝากติดตามด้วยเนาะอันนี้ก็มาทำให้ตามคำขอเนาะแบบมีแฟนๆบอกว่าอยากให้มาดูเบื้องหลังอะไรอย่างเงี้ยจะได้แบบเข้าใจในตัวซีรีส์มากขึ้นสิ่ง
ก็จริงนะ
เขาอยากจะสื่ออะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ซึ่งอันนี้คือจริงทุกคนอันนี้จริง
ขอบคุณมากเลยค่ะ
เราก็มาดูแล้วนะคะโอเคทุกคนเจอกัน EP หน้า
ใช่ค่ะ
เนาะคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งข้างๆให้พวกเราด้วยนะคะ
พูดคุยคอมเมนต์กันนะคะทุกคนมีอะไรอยากเมาท์มอยหรืออยากเสริมอะไรยังไงก็เมาท์มอยกันมา
ใช่ค่ะ
นะจ๊ะคลิปนี้ก็ไปละค่ะบ๊ายบายจ้า